สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ไอด้าสิพาไปเอาบุญเนาะพาพ่อกับลูกไปวัดทำบุญวันสงกรานต์สรงน้ำพระ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้หยุดมื้อนี้เพิ่นหยุดก็เลยพาเพิ่นไปเนาะพี่น้องนั่นนะทำอย่างนี้แหละ
Já se bojím.
เปิดเลยค่ะ
Ne.
กดลง
Nejseš?
กดลง
Jsi?
Já se bojím.
Ne, neboj se.
ไปขึ้นไปบนนี้
Jsem vytřepanej.
Není.
เขาเรียกเจดีย์ทรายลูก นี่แหละเจดีย์ทราย
Haj. Rychle.
ลิกแหล่ได้ไง
ไม่มีสว่ายน้ำแล้ว
ปิดแล้ว
Tady byl bazén. To nevíš?
No to byl. Tam zmizel.
จำได้ไหมไอด้ามาลอยกระทงที่นี่อ่ะ เวลาไอด้าเป็นมาลี เป็น
Jsme tady byli potřeba
และไอด้าร้องไห้อยากได้กระทง
Proč jsem brečel?
แล้วเพื่อนไอด้ามาแล้วอ่ะโห้ยจับหัวเขาสิลูก จับลูบหัวเขา ไอด้ากลัวเขา
Ne, počkej.
มาลูบหัวเขาลูบหัวเขา
Já to netrefím.
นี่เห็นไหมนี่
On kousne.
ไปจับดู เขาให้จับ จับลูบหัวเขา เห็นไหมน่ะกลับไปใกล้ๆเขาสิ นั่งลงใกล้ๆเขา นั่นแหละ เอ อ
On se pak vykla.
กินอะไรยี่กู
To je hustý, že?
โอ้ยแสบบ่ครับ
Mhm.
อือหือ อือหือแสบบ่อือหือ
Ten kontakt.
แสบครับตัว
Jo, no, taky. Je to dobrý.
Jo.
ไม่เจอกันกี่ปี
หลายปี2 ปีเลยใช่ไหมครับ
แต่ว่าน้องไอด้าไปไทยแลนด์ใช่ไหม สนุกไหม ไปไทยแลนด์ทำอะไรบ้าง
สนุกครับ
อ่ะคุณพ่อด้วยอ่ะมาให้คุณพ่อด้วย
นั่งดีๆนั่งดีๆ
Happy สงกรานต์ Day นะ Good happy คุณแม่
Že saty je důležitý. Je, Edíku, víš, co jsme dlouho nedělali?
Víru.
Trátak.
Co?
Trátak.
To neznám.
ทิตาเทคลาทางหิตายาสทานาโสนุปกาปฏิโสยาติธรรม
สงกรานต์
เออส่งน้ำพระเอาอีกหนึ่งตักนิดหน่อยน้ำนะลูก ตักนิดเดียว
Já už jsem
อ่า
แล้ว
อ้าวพอสาธุนั่งลงอธิษฐานเอา อ้าวสาธุ สาธุเฉยๆเออ
สาม สาม
แน่ เสร็จแล้วค่ะกวดวางเอาจับยกขึ้นให้หมดวาง
เฮ้ยออกแล้ว
หมดแล้วไป ขึ้นไปบนวัด กลับบ้านแล้วพี่น้อง น้องไอ้ด้าอยากกินสลัดพะนะ แม่ก็สิไปแวะซื้อ มะเขือเทศ กับชีสให้เพิ่นเพิ่นมักมักกินสลัด
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้จะกิน
สลัดครับ
สลัดครับ
เอิ้นพี่น้องแหน่มาเด้อครับ มากิน
มากินน้ำเอด้าด้วยครับ
โอ้โหเต็มปาก กินเลยลูก แซ่บๆเลย ไอ้ด้าชอบที่สุดเลยแม่นบ่ลูก มะเขือเทศกับ ชีสกับขนมปังเนี่ยใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรนะ ใบกะเพราฝรั่งใช่ไหม ที่เขียวๆนะเขาเรียกอะไรเหรอ หอมๆน่ะ
Tomato.
ไม่ อันที่เป็นสีเขียวเป็นผักสีเขียวอะ เออ นั่นแหละเขาเรียกอะไรคะ
Mozzarella.
มอสซาเรลล่า
ไม่
ไม่ใช่นี่
อันนี้เป็นมอสซาเรล
<laughs> กะเพรา
ล ล่าเป็นชีส
อ๋อ
บาซาลกา
มาซาลกาคือคนไทยเขาเรียกกะเพรา
อือฮึ
กะเพราฝรั่ง
อือฮึ
โหระพาฝรั่ง หอมมากๆเลยใช่ไหมคะ
ที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
อร่อย
<laughs> อร่อยที่สุดอะไรนะ
ในโลก
ในโลก กินช้าๆก็ได้ลูก เออนะ พุ่นเอ้ย แซ่บคักบ่ครับ แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับ
แซ่บยังก็ถ้ามันแซ่บแห้งอะ ถ้ามันแซ่บหลายเขา
แซ่บแซ่บพี่น้องครับ
<laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องครับโอ้ยคักหลาย คักหลายคักหลาย กินไปร้องเพลงไประวังจะได้
ภรรยาแก่
ภรรยา
แก่
ภรรยาแก่
ให้ยาพูดแล้ว
เก่งจังเลย
แม่เนี่ย
พูดไทยได้ด้วย ทำไมพูดไทยได้ล่ะครับใครพูดให้ฟังแล้วก็เรียนที่ไหนภาษาไทย
แม่
อ๋อเหรอ เก่งเก่งเก่ง กินหมดหรือเปล่าครับ คิดว่าจะกินหมดไหมครับ
กินหมด
กินหมดไหมครับ
หมดให้ครับ
โอ้โห กินผักเก่งอย่างนี้นี่เอง
โอเค